สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบแพท1มีนา52นะครับ โจทย์กำหนดให้ถ้า 4 ยกกำลัง x ลบ y เท่ากับ 128 และ 3 ยกกำลัง 2x บวก y เท่ากับ 81 แล้วค่าของ y เท่ากับข้อใดต่อไปนี้ สิ่งที่พี่แบงค์เห็นอยู่ก็คือโจทย์กำหนด 4 กำลัง x ลบ y แล้วก็โจทย์กำหนดตัวนี้มาให้ ถ้าเอามาเขียนก่อน 4 กำลัง x ลบ y เท่ากับ 128 กับอีกสมการหนึ่งคือ 3 กำลัง 2x บวก y มีค่าเท่ากับ 81 โดยหลักการเนี่ยก็คือมันน่าจะเป็นเรื่องของการแก้ระบบสมการ 2 ตัวแปร ทีนี้พี่แบงค์จะทำยังไงดี หลักการของมันก็คือถ้าเราอยากจะให้เลขยกกำลังมันลงมาอยู่ที่พื้น เราจะต้องพยายามปรับฐานให้มันเท่ากันก่อน โดยหลักการพื้นฐานนะครับ 4 มันคือ 2 ยกกำลัง 2 ยกกำลัง x ลบ y แต่ 128 ล่ะ พยายามท่องมานะครับ 128 ไปคือมันคือ 2 ยกกำลัง 7 นะครับ ดังนั้นคุณสมบัติของคุณสมบัติของตัวนี้ พี่แบงค์ทบทวนให้ คุณสมบัติของ a ยกกำลัง m แล้วค่อยยกกำลัง n จะมีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง mn นะครับ ดังนั้นสิ่งที่พี่แบงค์ทำได้ในข้อนี้ ก็เลยกลายเป็นเอา 2 ยกกำลัง 2 คูณกับ x ลบ y มีค่าเท่ากับ 2 ยกกำลัง 7 ทีนี้ถ้าฐานมันเท่ากันแล้ว พี่แบงค์สามารถบอกได้ทันทีเลยว่าถ้าฐานเท่ากัน เลขชี้กำลังก็จำเป็นที่จะต้องเท่ากันด้วย พี่แบงค์ก็เลยเอาฐานออก ดังนั้นกระจายเข้าไปก็กลายเป็น 2x ลบ 2y เท่ากับ 7 เป็นสมการที่ 1 ส่วนอีกข้างหนึ่งล่ะ ข้างนี้มันเป็น 3 ยกกำลัง 2x บวก y 81 เนี่ย พี่แบงค์บอกแล้วว่าให้ท่องไว้ 81 คือ 3 ยกกำลัง 4 ฝั่งนี้คือ 3 ยกกำลัง 2x บวก y ใช้หลักการเดียวกันก็คือถ้าฐานเท่ากันแล้ว เลขชี้กำลังก็ต้องเท่ากันทันที พี่แบงค์ก็ได้ว่า 2x บวก y ก็มีค่าเท่ากับ 4 เป็นสมการที่ 2 โจทย์ข้อนี้อยากให้เราหาค่า y แปลว่าพี่แบงค์จะต้องกำจัดค่า x ทิ้ง ดังนั้นในการทำข้อนี้พี่แบงค์เอาสมการที่ 1 ตั้ง ลบด้วยสมการที่ 2 จะได้อะไรออกมาครับ สมการที่ 1 2x กับ 2x ลบกันก็หายกันไป แล้ว y ล่ะ มันก็เลยกลายเป็นลบ 2y ลบกับอีก y หนึ่งมีค่าเท่ากับ 7 ลบกับ 4 ถูกปะครับ ฝั่งนี้ก็กลายเป็นลบ 3y มีค่าเท่ากับ 3 ย้ายลบ 3 มาหาร ก็กลายเป็น 3 ส่วนลบ 3 ตัดเลขออกมาจะได้เท่าไหร่ครับ ถ้าตัดเลขออกมาก็ได้ลบ1ดังนั้นข้อนี้ตอบช้อย2ครับ อย่าลืมนะครับโดยหลักการพื้นฐานก็คือพยายามทำให้ฐานมันเท่ากันจะได้ปลดฐานออกไป จึงจะได้ว่าเลขชี้กำลังมันลงมาอยู่ที่พื้นแบบนี้ นะครับ ครับวันนี้จะมาเฉลยข้อสอบแพท1มีนา52นะครับ โจทย์กำหนดว่าผลบวกของคำตอบทั้งหมดของสมการ log x ฐาน3เท่ากับ1บวก log 9ฐาน x อยู่ในช่วงข้อใดต่อไปนี้ โอเคก็เหมือนกับเป็นการแก้สมการแล้วค่อยเอาคำตอบมาบวกกันถูกไหมครับ สมการหลักที่เรามีก็คือ log x ฐาน3มีค่าเท่ากับ1บวก log 9ฐาน x โอเคพี่แบงค์เห็น log 9ฐาน x สิ่งแรกที่พี่แบงค์ทำได้ทำอะไรดี ตัวนี้พี่แบงค์ปรับออกมาเป็น log 3ยกกำลัง2ฐาน x ตัวนี้ก็คือ log x ฐาน3ทีนี้ พี่แบงค์ไปนึกถึงกฎโอเคพี่แบงค์ลองทบทวนจริงๆกฎข้อนี้เป็นกฎพื้นฐานของ log เลยใช่ไหม log a ยกกำลัง m สามารถเดี๋ยวนะครับพี่แบงค์ขอจัดรูปดีๆแล้วกันเอาเป็น log m ยกกำลัง n แล้วก็ a ฐานด้วย a ยกกำลัง b โอเคนะครับ จากกฎข้อนี้ตัว n ข้างบนนี้ จะตบลงมาข้างหน้าได้ กลายเป็น n log m แต่ไอตัว b ข้างล่างนี้ ที่มันเป็นตัวยกกำลังของฐานเนี่ยเราสามารถเอาออกมาข้างหน้าได้แต่ไปอยู่ที่ตัวส่วน สามารถทำอย่างนี้ได้เสมอ ดังนั้นตัวนี้เลข2ตัวนี้พี่แบงค์สามารถตบออกมาข้างหน้าก็กลายเป็น2 log 3ฐาน x แล้วฝั่งนี้ก็คือ log x ฐาน3มีค่าเท่ากับ1บวก2 log 3ฐาน x กฎถัดมาพี่แบงค์เห็นตรงนี้ log x ฐาน3กับ log 3ฐาน x เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราเจอบ่อยมากเลยนะ มันมีกฎอยู่ว่า log a ฐาน b มีค่าเท่ากับ1ส่วน log b ฐาน a สังเกตไหมครับมันเหมือนกับเป็นการกลับเศษส่วนของ a กับ b ถ้าย้ายลงมาเป็น log ข้างล่าง b จากที่เคยเป็นฐานจะกลายเป็น b เป็นตัวหลัง log a ที่อยู่ตัวหลัง log จะกลายเป็น a ที่เป็นฐาน โอเคแล้วทำไงต่อ ทีนี้พี่แบงค์จะเปลี่ยนตัวนี้ไปหาสิ่งนี้หรือทำแบบไหนดี จำไว้เลยนะครับเราจะทำให้ log x ฐาน3พยายามให้ตัวแปรเนี่ยมันอยู่ที่หลัง log ไว้ก่อน โอเคนะครับ มันก็เลยกลายเป็น log x ฐาน3มีค่าเท่ากับ1บวก2ส่วนด้วย log x ฐาน3พี่แบงค์กลับเศษส่วนโดยใช้คุณสมบัติข้อนี้นะครับ โอเคหลังจากนั้น มาเป็นทริคที่พี่แบงค์ใช้บ่อยๆก็คือใช้ทริค a พี่แบงค์กำหนดให้ a มีค่าเท่ากับ log x ฐาน3จริงๆควรจะเขียนว่ากำหนดให้ log x ฐาน3เท่ากับ a แล้วกัน เพราะฉะนั้นพี่แบงค์ก็จะเปลี่ยนได้มากลายเป็น a มีค่าเท่ากับ1บวก2ส่วน a เอา a คูณตลอดก็กลายเป็น a กำลัง2มีค่าเท่ากับ a บวก2ย้ายข้างกลับไปลบก็คือกลายเป็น a กำลัง2ลบ a ลบ2เท่ากับ0โอเคถ้าทีนี้พี่แบงค์แยกตัวประกอบตัวนี้ มันก็กลายเป็น a ลบ2คูณกับ a บวก1มีค่าเท่ากับ0ตัวนี้ก็เลยได้กลายเป็น a มีค่าเท่ากับ2หรือ a มีค่าเท่ากับลบ1แต่ a คือ log x ฐาน3มีค่าเท่ากับ2หรือฝั่งนี้ก็คือ log x ฐาน3มีค่าเท่ากับลบ1ทำยังไงให้3หายไป ทำยังไงให้ log หายไปขอโทษทีครับ เราบอกว่าโดยพื้นฐานของเรื่อง log ถ้าหากมี y เท่ากับ ขอโทษครับมี x เท่ากับ a ยกกำลัง y มันสามารถบอกว่ามันเตะลงเตะลงจำได้ไหมพี่แบงค์เคยสอนอย่างนี้ไว้ก็คือกลายเป็น log x ฐาน a มีค่าเท่ากับ y เราแปลงจากเลข expo ให้กลายเป็นอยู่ในรูปของ log หรือพูดง่ายๆก็คืออยู่ในรูปเลขยกกำลังให้อยู่ในรูปของ log ทีนี้ถ้าเรามีรูปของ log แล้วอยากให้กลับไปอยู่ในรูปของเลขยกกำลัง พี่แบงค์ทำไง พี่แบงค์ก็ผลักขึ้นผลักขึ้น ก็กลายเป็น x มีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง y ดังนั้นตัวนี้ครับถ้าพี่แบงค์อยากทำ พี่แบงค์อยากทำให้ log หายไปพี่แบงค์ก็ผลักขึ้นผลักขึ้นก็กลายเป็น x เท่ากับ3ยกกำลัง2และเช่นเดียวกันตัวนี้ผลักขึ้นผลักขึ้น x ก็เท่ากับ3ยกกำลังลบ1 3ยกกำลัง2ได้เท่าไหร่ครับ ก็ได้9 3ยกกำลังลบ1ได้เท่าไหร่ครับการยกกำลังติดลบคือการกลับเศษส่วน3ยกกำลัง1ก็กลายเป็น1ส่วน3เฉยๆโอเคเพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบที่ได้ออกมาก็คือ9กับ1ส่วน3แต่เขาถามหาผลบวกของคำตอบ ระวังให้ดีนะครับพี่แบงค์กำลังหลอกอะไรเราอยู่ ระวังให้ดี สังเกตว่าพี่แบงค์ในเรื่องล็อกเนี่ยจริงๆแล้วมันจะต้องมีหมายเหตุข้อจำกัดอะไรบ้าง ในเรื่องล็อกต้องมีข้อจำกัดอะไรบ้าง เรื่องล็อก x ฐาน a มีหมายเหตุเลยอย่างแรกคือหลังล็อกต้องมากกว่า0หมายเหตุของฐาน และด้วยฐานต้องมากกว่า 0 และฐานต้องไม่เท่ากับ 1 ในข้อนี้เนี่ยจากสิ่งที่พี่แบงค์เห็นอยู่มันมี x อยู่หลังล็อก ดังนั้นในความเป็นจริงพี่แบงค์จะต้องเขียน หมายเหตุตั้งแต่แรกเลยล่ะว่า x ต้องมากกว่า 0 แล้วก็ เห็นไหมว่ามี x เป็นฐานด้วย ดังนั้นต้องมีเงื่อนไขว่า x มากกว่า 0 และ x ไม่เท่ากับ 1 มาเพิ่มอีก ถูกไหมครับ อย่าลืมเขียนนะครับเพราะบางครั้งเงื่อนไขพวกนี้จะต้องนำมาใช้ในการตรวจคำตอบ เมื่อกี้เราได้มาว่า x ของเราคือ 9 กับ1ส่วน3 9 มากกว่า 0 ไหม มากกว่า 0 9 ไม่เท่ากับ 1 ไหมใช่แปลว่า 9 ใช้ได้1ส่วน3มากกว่า 0 1ส่วน3ไม่เท่ากับ 1 แปลว่าตัวนี้ใช้ได้ เพราะฉะนั้นเอา 9 บวก1ส่วน3คือผลบวกก็กลายเป็น 9 กว่ากว่า 9 กว่ากว่าอยู่ข้อไหน ก็อยู่ช้อย3ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ3นะครับ อย่าลืมเรื่องเงื่อนไขนะสำคัญนะครับโอเค